สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่คือทีมข่าวรายการนุชฟอร์ไลฟ์ครับสุรเชษฐ์มากรมาพร้อมด้วยกับทีมข่าวที่อำเภอพนัสจังหวัดชลบุรีครับผมไม่ได้มาคนเดียวมาพร้อมกับ
คุณชัยสวัสดีครับ
อ่าวันนี้มาถึง
มา มาแล้วมาแล้ว
นี่เลยสวนขนุนฮะ
โอ้ที่ชลบุรี
นะ ที่ชลบุรีชลบุรีมีหลายอย่างดีๆเยอะครับแต่ว่าเกษตรกรที่นี่เขาบอกที่นี่ดีที่สุดเลยเพราะใช้นุชฟอร์ไลฟ์ด้วยสวัสดีคุณพี่ครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรฮะ
พนมนิยมครับผม
คุณพนมนามสกุลนิยมสั้นๆกระทัดรัดแต่ว่าได้ใจความดีเหลือเกินเลย
อ่าอีกท่านหนึ่ง
ใช่ไหมฮะ อีกท่านหนึ่งครับ
คุณไพวันแน่นหนาจ้ะ
คุณไพรวันนามสกุลแน่นหนาฮะผู้แนะนำอีกคนครับ
ครับสวัสดีครับผมสุรินทร์แก้วชังครับจากจังหวัดระยองครับ
ครับ คุณสุรินทร์แก้วชังจากจังหวัดระยองท่านผู้ชมครับมาตรงนี้พี่น้องจะเห็นว่าด้านหลังผมเนี่ยอุดมไปด้วยลูกขนุนทั้งนั้นเลย
โอ้ดก
มันดกจริงๆเลย
มากๆดกมากๆเลยอ่ะโอ้โหมองไปเต็มต้นเลย
นะ นะต้อง ต้องถามทางด้านของเจ้าของสวนขนุนแห่งนี้นะครับ
ไม่รู้ว่าเขาใช้อะไร
พี่ใช้อะไรเข้าไปเนี่ยมันถึงได้ดกขนาดนี้
นี่แหละครับ
อะไรอ่ะ
นิวฟไลท์ครับ
โอ้โห
นิวฟไลท์นี่แหละ
ล่ะ
ผมใช้สูตรหนึ่งและสูตรสอง
อ๋อเลยนะ
ครับนี่นี่
สูตรหนึ่งสูตรหนึ่งเอามาทำอะไร
สูตรหนึ่งก็เปิดตาดอกไปแล้วครับ
อ๋อเหรอฮะ
อ๋อ
ครับ นี่ใช้สูตรสูตรสองสูตรสองให้ขยายลูกให้โต
อ๋อเหรอฮะ
โอ้โห
ครับ
โอ้โหนี่ต้องถามเลย
นี่นี่นี่เพิ่งตัดลูกอ่อนไปยังไม่นานนะครับ
อ๋อเหรอฮะ
อ้าวทิ้งป่ะครับลูกอ่อนทิ้งไหม
ครับ ลูกอ่อนขายครับ
อ๋
ลูกอ่อนขายด้วยเหรอ
ส่งเหนือ
ได้
อลูก
ส่งเหนือ
ประโยชน์
อ่อนขาย
เชียงราย
ได้ประโยชน์
ได้ตังค์
เชียงราย
ด้วย
ได้ตังค์
ไปเชียงรายครับ
ไปเชียงนั่น
ไปเหนือเจ้า
ไปเหนือไปเหนือขึ้นเหนือ
ไปเหนือส่งไปกินส่งไปขายทางเหนือนะ
ครับ
พี่น้องทางเหนือครับไอ้ที่ท่านยานอยู่นะครับลำแต้กานะคือตรงนี้ใช่ไหม
ครับครับครับ
อืมส่งมาจากชลบุรีนี่แหละ
ครับ ครับ
นะครับต้องถามพี่อัตราส่วนผสมที่ใช้
ก็ตาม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 อัตราส่วนครับ
ห้าซีซี
ไม่ได้เกินจากนี่เลย
กับห้าซีซี
ต่อ
โอ้
ต่อน้ำ
ยี่สิบ
ยี่สิบลิตร
โอ้โห
โอ้โห
ประหยัด
ครับ
มันน้อยไหม มันน้อย
ก็ น้อยไม่ค่อยเปลืองยา
ไม่ค่อยเปลือง
อืม
ครับประหยัดยาได้เยอะ
นะครับ เหรอฮะ
ถูกกว่าเยอะเลยเนี่ย
ครับ
เนาะ
ครับ
นะมีใครเหรอที่มาแนะนำให้คุณพี่รู้จักเนี่ย
สุรินทร์ครับ
อ๋อคุณตสุรินเนี่ยนะ
นี่
ครับ
เป็นคนมาแนะนำให้ให้รู้จักนุชฟลายเนี่ยนะ
ครับ ครับ
เออทำไมเอาของดีมาให้เขาล่ะ
ก็อยากให้ทุกคนได้ใช้ ผลิตภัณฑ์ของบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์เพราะเราผมตัวเองมั่นใจว่า
อืม
ทุกคนใช้แล้วดีแน่นอนครับ
เหรอฮะดีแน่นอน
รวยแน่นอนครับ
นะอันนี้ต้องถามต้องบอกต้องบอกกันตรงๆว่ามันประหยัดจริง
ครับผม
ครับประหยัดครับ
ๆเชื่อมั่นไหมตอนแรกอ่ะ
ทีแรกผมก็ไม่เคยเชื่อมั่นนะครับ
เหรอ
ผมมาลองดูถึงถึงรู้ว่า โอ้มันมันใช้ได้ครับ
มันจริง
ตอนนี้ประทับใจนุชฟลายมากน้อยขนาดไหน
ก็ประทับใจมากครับ
โอ้ประทับใจมากเลย
ครับ
แมลงหนอนเพลี้ยกวนไหมเนี่ยพี่
ไม่มีครับดูฮะไม่มีฮะครับ
จริงๆนะ แมงวันทองแมงวันทองไม่มายุ่งเกี่ยวข้องเลย
ไม่มีไม่มีครับ <laughs>
แมงหนอนเพลี้ยต่างๆก็ไม่มี
ใบก็สมบูรณ์
ครับ
มันสมบูรณ์ใบล่ะใบที่มันแตกออกใหม่มีไหม
ก็สมบูรณ์อะสมบูรณ์ฮะ นะครับสมบูรณ์
เหรอฮะ
ใหม่มีครับนะ
เหรอฮะ
เนี่ยใบงามเลยครับ
อืม
เหรอโอ้นี่มันพร้อมจะออกมาอีกแล้วนะเนี่ย
ครับ
คุณพี่ ต้นเดียวเนี่ยต้นเนี้ยสักกี่ลูกเนี่ย
ต้นนี้ก็
โอ้
สิบกว่าลูกอ่ะไว้แก่
เนี่ย
มันมันเยอะอ่ะมันเยอะ
เหรอ กิ่งมันจะแบกไหวไหมเนี่ยเหรอ
ก็ ก็ก็ไหวนะ
เหรอ
ครับ
ถ้าไม่ไหวก็ต้องช่วยกันค้ำนะเนาะ
มัน มันไม่ใช่แค่ต้นนี้ต้นเดียวนะ
ต้นมันเป็น
ทำไมอ่ะ
นู่นนู่นนู่นไปดู
นู่นด้านหลัง
โอ้โ
ต้นนู้นนู่น
ด้านหลังเนี่ย
ห เราจะพาท่านผู้ชมเดินชมอ่ะคุณพี่พาไปดูสิ
นู่นไปต้นนู้นนู่นไปไปไป ไปดูไปดูไปดู
ทางนู้นบ้างก็ได้นะทางนู้นบ้างก็ได้
ตายแล้วนี่นี่นี่
ทุกต้นเลย
นี่นี่นี่ ท่านผู้ชมจะสังเกตดูนะครับว่าแต่ละต้นเนี่ยมันจะดกอย่างนี้
ตัดอ่อนไปยังไม่นาน
นะครับนี่เพิ่งตัดเม็ดตัดไอ้ลูกอ่อนไปใช่ไหม
ลูกอ่อน ครับแต่ลูกอ่อนยังไม่นานเพิ่งได้อาทิตย์เดียวเองตัด
พี่น้องดูผิวดูผิวฮะ
โอ้
อ่อนไป
โหทุกต้นเลย
นี่คือผิวผิวเป็นไงพี่
ผิวสะอาด
ผิวจะสวยเขียวเขียวสวย
ผิวสวยไหม ผิวสวยเขียวนะ
ครับ
ขั้วมาละนี่คือขั้วรอยต่อ
คั่วก็ก็เลยต่อก็ใช้ได้เหนียว
เหนียวไหม เหนียวดี
ครับ
พูดง่ายๆคือพูดง่ายคือมันจะไม่หลุดไม่หล่นร่วงง่าย
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
แมลงไม่รบกวนเลย
คือผิวไม่แดงครับ
ผิวไม่แดงนะ
ครับพอฉีด
อืม
ไฟแล้วมันมันผิวมันจะเขียว
ผิวสวย
สวย
ผิวมันสวย
อ่า
นะครับนี่ลูกลูกเล็กเด็กแดงเต็มไปหมด
ครับ
นะไอ้ส่วนที่ออกลูกใหญ่ก็ออกลูกใหญ่แก่ส่วนแก่ก็แก่ไอ้ลูกใหม่ก็เตรียมออกกันอีกแล้ว
ครับ ครับ ครับ
อย่างนั้นหรือเปล่า
ครับข้างบนยังออกเยอะนะ
นั่น
นอนไหนอ่ะ
ยังออกเยอะข้างบนอ่ะ
โอ้นี่ก็มีดอกอะ
ครับ
โอ
พี่
ครับครับเพิ่งออกอ่ะ
้
นี่แสดงว่ามันเป็นพืช
นู่นอ่ะตรงนู้นอ่ะตรงนู้นอ่ะเห็นไหม
หมุนมันออกแบบหมุนเวียนเลย
ครับ
นี่นี่ตรงกิ่งน้อยๆออกหมดเลยนี่
มันมีไปเรื่อยๆ เนี่ยเนี่ยที่ท่านผู้ชมครับเนี่ยอย่างเช่นกิ่งใบนี้นี่
ครับ
นั่นเตรียมออกอีกแล้ว
อันนี้ มันแตกใหม่ใช่ไหมคุณพี่
ครับแตกใหม่แตกใหม่
แตกใหม่ยอดออกมาดีไหมฮะดูใบมัน
ดีดีฮะสมบูรณ์
ก็มันเข้มดำเลยนะ
ครับมันเป็นถึงปลายกิ่งเลยครับ
ไหนอะฮะ
ออกปลายกิ่งเลย
ถึงปลายกิ่งเลยปลายกิ่งเลย
โอ้ดูดูดูท่านผู้ชมลองดูข้างบนอันนั้นลูกใหม่มันจะออกมาอีกแล้ว
ปลายกิ่งเลยนู่นน่ะ ครับครับนะ
และนั่นดอกมันเหรอพี่
ครับดอกครับ
อันนี้เวลาเวลาฉีดพ่นพี่ใช้ฉีดยังไงอะ
ก็ ก็ฉีดเข้าไปในทรงพุ่มครับ
เราใช้เครื่องฉีดเครื่องปั๊ม
ใช้เครื่องฉีด
แล้ว
ฉีดขึ้นไปบนบนเหมือนฝนตกเลยนะ
เครื่องฉีด เหมือนฝนตกเลย
แล้วปุ๋ยปุ๋ย
อ๋อ
ฟุ้งเลย
ประหยัดลงไหมครับไปปุ๋ย
ก็ประหยัดลง
ปุ๋ยประหยัดลงประหยัดมากน้อยขนาดไหน
ครับ ก็ประหยัดลงเยอะครับ
อืม
เพราะเพราะต้นมันสมบูรณ์อ่ะ
ปกติ
ไม่ได้ใช้เลย
เนี่ยเนี่ยใช้ขี้วัว
อ๋อใช้ขี้งัว
อืมแล้วใช้น้อยลงไหมขี้วัวเนี่ย
ครับ ขี้วัวก็ใช้เนี่ย
นิดเดียว
ไอกระสอบหนึ่ง
เหรอปกติ
อืม
สองต้นกระสอบหนึ่ง
เหรอเมื่อก่อนเราใช้เยอะกว่านี้
ครับ ก่อนนี้ใช้ต้นละสองกระสอบ
โอ
คนละสอง้กระสอบ
ประหยัดขี้งัว
โอ
ไปเยอะอีก
้
ประหยัด
นี่
ก็ขี้วัวก็ขี้วัวก็แพงอ่ะ
ประหยัดแม้แต่
เหรอ มีอะไรจะบอกฝากท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่บ้างบอกชมเยอะเลย
ก็ ก็ คนที่ชาวสวนด้วยกันก็ใช้ก็ได้ผลนะครับ
อืมอืมอืม
ได้ผลได้ผลดี
ครับ
เนี่ยดูดูลูกก็รู้ครับ
อืม
ครับ
ครับ
ได้ผลดีมากๆ
และแก้วมังกรได้ฉีดไหมมีไปฉีดกับอะไร
อืม
แก้วมังกรก็ฉีดชุดนั้นแก้วมังกรมันมันมันชุดใหญ่มันหมดไปแล้วแล้วชุดนี้ก็ตัดขายไปวันศุกร์ที่แล้ว
ฉีด อืม อืมอืม
ครับ
ครับทำขนุนได้ได้ดีไหมฮะ
ก็ดีครับ
นะปีนี้ก็คาดคงจะได้หลาย
ปีนี้ก็คงคงคงจะได้เยอะ
เพราะว่าต้นทุนต่ำเนี่ย
ครับ
ใช่ไหม
<laughs> ครับ
ชาวสวนทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นพืชไร่นาสวนต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่านี่คือนุชฟอร์ไลฟ์ที่ใช้ได้ทุกอย่างเลยพืชไร่นาสวนใช้ได้หมดแต่ขอเพียงให้ท่านเปิดใจเท่านั้นเองใช่ไหม
ครับนุชฟลายครับ ครับครับ
เปิดใจเหมือนคุณพี่ที่พี่เปิดใจครั้งแรกที่รับนุชฟอร์ไลฟ์เข้ามาไว้
ครับ ครับ
ใช้ในสวนของท่านถูกไหมฮะ
ครับครับ
ท่านผู้ชมแล้วครับเปิดใจแล้วหรือยังครับรายงานตรงจากอำเภอพนัสจังหวัดชลบุรี